สวัสดีครับวันนี้ เรามาดู TT45 นะครับนิวฮอลแลนด์ ดันดินทำถนนนะครับผม ดูนะครับ ดันขึ้นภูเขานะครับผม ดูด้านหลังดูด้านหลังครับ ดังนิ่มๆเลยครับนิ่มๆจะแรงสมชื่อหรือเปล่า ดูนะครับดูเลย ครับ ปะทะเดก้านะครับปะทะเดก้า195ครับผม กำลังถอยมาแล้วครับกำลังถอยมา ถอยขึ้นภูเขานะครับเนี่ย จะแรงสมชื่อไหม โอ้เหยียบนิ่มๆเลยครับใจขาดแล้วครับ ปัก <laughs> นิ่มเกินไปครับถอยนิ่มเกินไป ไม่ใช่วัยรุ่นขับนะครับเนี่ย อีกคันหนึ่งจะเป็นวัยรุ่นนะครับครับแต่ตอนนี้เป็นของ ตายังแรงครับตายังแรง คันนี้ของตาป๋านะครับคันนี้นี่ ตาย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 โอ้ ตกคู่แล้วครับ
ไล่สดไล่สด
เฮ้ยเหยียบแรงๆหน่อยนะครับเหยียบแรงๆหน่อย นี่ครับเดก้าครับเดก้า195ปะทะ TT45 นะครับผม ดูเลยครับดูกัน แรงๆดูกันแรงๆ นู่นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู PC 120นะครับ โคมัตสุครับผม เพิ่งฟิตเครื่องมาใหม่ โอเค วันนี้ช่างก็มาทำแอร์ให้แล้ว ดูครับผม โอเค นี่คันนี้วัยรุ่นครับคันนี้วัยรุ่นครับ มาแล้วครับ ล็อกหัวโตครับ ล็อกหัวตัว195นะครับผม ดูมาเลยดูควันครับดูควันครับโอ้ยนี่ครับ ครั้งเดียวจบ ไม่มีใจขาดปัก แรงสมชื่อ โอ้ ดูครับดูครับดู ถึงจะเก่าแต่ก็แรงนะครับผม ถอยขึ้นภูเขาเลยนะครับขนาดผมยังลื่นตกเลยครับ มาแล้วครับด้านหน้าของ TT45 ครับ โอ้เจอก้อนดินก้อนใหญ่ครับ มา ล้อลอยครับล้อลอย ต้องเหยียบครับต้องเหยียบ ล็อกล้อนะครับหาอยู่ครับหาเจอไหมโอเคขึ้นได้ สบายมากครับสบายมาก แรงสมชื่อครับแรงสมชื่อ โอ้ ดูนะครับขาดผลไปนิดนึง สบายมากดูครับก้อนดินครับก้อนดินโอ้โหโหอันตรายนะครับอันตรายนะครับแบบนี้อันตรายโอ้โห อันตรายครับอันตราย ก้อนดินไปโดนเดี๋ยวก็โดนสายไฮดรอลิกนะครับ ไปแล้วไปตั้งหลักครับ หันหน้ามาใหม่หันหน้ามาใหม่นะครับผม ดูแบบมันๆเลย ระยะประชิด สบายมากครับสบายมาก ดูครับใจไม่ขาดใจไม่ขาดครับ ยอดสุดยอด TT45 ดูเหมือนคันเล็กนะครับแต่ไม่เล็กนะครับล้อหน้าใหญ่นะครับ อันนี้วัยรุ่นนะครับครับ แต่มองไม่เห็นหน้านะครับ หลังคาก็แต่งครับหลังคาแต่งครับ ทำจาก ไวนิลนะครับ ภาพย้อนแสงนะครับผม เดี๋ยวก่อน ถ้าไปถ่ายฝั่งนู้นเราจะชัดไหมเดี๋ยวจะไปถ่ายฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ อันนี้ตะป๋านะครับผม รถใหม่ครับแต่คนขับแก่ครับ ไป เห็นไหมครับนี่แหละ เหยียบคันเร่งไม่สุด โอ้ โอ้สบายใจว่ามีรถไถเนาะ
สบายแล้วมีรถไถอ่ะ
คักหลาย นี่ถ่ายมุมหนึ่งครับเดี๋ยวถ่ายมุมหนึ่ง อันนี้ไม่ได้อะไรนะครับเนี่ยท่อประปานะครับเนี่ยท่อน้ำบาดาล สูงมากครับสูงมาก นี่ วิธีครับผม ยังแรงครับยังแรง TT45 ครับ ดันดินขึ้นบนภูเขานะครับผม ทำทางครับทำทางโอ้โห นี่เขาเรียกวัยรุ่นครับ โอ้สุดยอดสุดยอดใจไม่ขาดเลย เดี๋ยวจะเบื่อครับเดี๋ยวจะเบื่อเดี๋ยวจะพาไปดู PC 120นะครับ โคมัสุ100ครับผม ปะทะ TT45 มาดูอีกมุมหนึ่งครับผม แรงสมชื่อไหมครับดูครับดินมันบวมนะครับ ดูควันครับดูควัน โอ้โห ดูมุมนี้นะครับว่ามันจะฝุ่นตลบอบอวนแค่ไหน ไปแล้วครับไปแล้วฝุ่นมาหาเราเลยนะครับผม ไงง่องครับไงง่องเรียบร้อย